กระป๋องแกล้งคนนะครับ Delicious Can เป็นกระป๋องมูมินินะครับ มันเป็นกระป๋อง เอาไว้หลอกคนนะครับ ว่ามันมีทัฟฟี่นะครับ มีลูกอมอยู่ข้างในนะครับ ปกติถ้าเรายื่นให้เขาเขาจะเปิด ถ้าเปิดปกตินะครับ มันจะไม่เด้งออกมา มันจะมีเสียงดัง อย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เพราะมีสปริงอยู่ข้างในแล้วก็ปิดฝาไว้เวลาเปิดก็คือ อย่างเงี้ยตกใจนิดหน่อย แต่ถ้าเราอยากจะให้มันพุ่งออกมาเด้งออกมาเราต้องเปิดค้างไว้แล้วนะครับ เปิดค้างไว้แล้ว สมมติว่ามีกระป๋องทัฟฟี่เราต้องเป็นคนเปิดเองไม่ได้ยื่นให้ผู้ชมเปิดนะครับ เดี๋ยวถอยออกไปข้างล่างนะ เวลาเปิดนะครับ เราเปิดค้างไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาจะให้มันออกมาเนี่ย เราก็ให้มันเด้งออกมาแบบนี้ครับ มันก็จะพุ่งออกไปนะครับสปริงคือเราดึงออกมาปุ๊บสปริงมันก็ดันออกไปเองนะครับ สมมติเราเปิดขึ้นมาเนี้ย เปิดไว้แบบนี้นะครับ ค้างไว้แบบนี้ เอามือจับไว้จะให้มันออกมาปุ๊บครับมันก็พุ่งออกไป วิธีเล่นก็แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรกดเข้าไปสปริงก็ดันออกมาแค่นั้นเองครับ